ห้าราศีในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จะมีความโดดเด่นหยิบจับอะไรจะเป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีผลดีเกิดขึ้นกับชาวราศีทั้งห้า ทั้งหมดนี้เราจะได้มากล่าวดูซิว่ามีราศีของเราอยู่บ้างหรือเปล่า ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมิถุนาห้าราศีที่มีความโดดเด่นในช่วงนี้นั่นก็คือราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีที่ห้าประจำเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการทำมาหากินของท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนี้จะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานงานที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่จะทำให้ตัวท่านนั้นมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่าน งานที่ท่านทำนั้นท่านยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน เรียกว่าชาวราศีพฤษภนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของการงาน จะมีงานใหม่ๆหรือว่าจะมีงานดีๆเข้ามาเกยท่านอยู่เรื่อยๆท่านเป็นคนที่เรียกว่าหางานเก่งทำอะไรก็ทำเก่งในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันการกินการอยู่ในช่วงนี้ จะอุดมสมบูรณ์ชาวราศีพฤษภนั้น ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นจะไม่ด้อยน้อยกว่าราศีใดๆทั้งนั้น ภายในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการเงินนั้นจะมีหลั่งไหลเข้ามาท่าน เรียกว่าไม่ขาดกระเป๋าเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านนั้นก็จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานการเงิน ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีอยู่บ้าง ชาวราศีพฤษภนั้นท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ให้ท่านลองดูในช่วงของเดือนมิถุนาท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ก็ว่าได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆการงานก็ถือว่าดีการเงินดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็จะมีมาหาท่านอีกเช่นเคย เรียกว่าชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของการงานการเงิน ท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันทำในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ต่อมาราศีที่สี่ก็ต้องยกให้กับชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการงานถึงท่านจะทำงานอะไรเหน็ดเหนื่อยหน่อย ในช่วงนี้แต่การเงินเงินก็ดีท่านเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานแต่ท่านก็ได้เงินคุ้มค่าในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็จะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอาจจะไปติดต่อให้กับคนโน้นบ้างคนนี้บ้างในเรื่องของการงานบางครั้งบางคราว ชาวราศีกรกฎก็อาจจะไปติดต่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน การลงทุนต่างๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกรกฎก็มีความภาคเพียรท่านยิ่งขยันทำท่านก็ยิ่งได้ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักในช่วงนี้ท่านระวัง อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยครั้งเปรียบเสมือนลิ้นกับฟัน อยู่ด้วยกันก็มีการกระทบกระทั่งกันแต่ชาวราศีกรกฎ ให้ท่านระวังอย่าอารมณ์ร้อนถ้าหากว่าอารมณ์ร้อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะไม่ดีกับตัวท่านเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้การพูดการจาสำหรับในเรื่องของครอบครัวก็ให้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎก็ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาและอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของ อารมณ์อย่าอารมณ์ร้อน ถ้าหากว่าเราทำอารมณ์ดีๆอารมณ์เย็นๆก็จะมีงานที่ดี เข้ามาท่านและเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอีกมากมายนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎ ในช่วงนี้ ต่อมาราศีที่สามของเดือนมิถุนานั่นก็คือราศีสิงห์ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรทำอะไร จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านท่านเคยลำบากตรากตรำมาในช่วงของเดือนที่แล้วแต่ต่อจาก ต่อจากนี้ไปท่านจะมีโชคมีลาภ ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าดวงของท่านนั้น ดีแล้วในช่วงของเดือนมิถุนาท่านจะหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติและมีคนยกย่องท่านอยู่เสมอในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีสิงห์นั้นก็จะมีโอกาส ดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองจะมีคนให้กำลังใจและมีบริวารอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในด้านของบริษัทหรือว่าห้างร้านอันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านอีกมากมาย ท่านจะได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตบางคนนั้นได้เป็นเจ้าคนในคนอีกในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรับรับรับราชการ ก็ถือว่างานของท่านจะดีจะมีงานเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนในคน อีกด้วยชาวราศีสิงห์นั้นในเรื่องของการทำงาน ช่วงนี้จะมีเจ้านายให้กำลังใจและ มีเจ้านายให้การสนับสนุนท่านอยู่ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการเงิน ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ต่างก็ยกให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ ต่อมาอันดับที่สองนั่นก็คือราศีเมษ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษดวงของท่านนั้นจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ ถือว่าในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำแต่ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการทำงานชาวราศีเมษหากว่าท่านทำงานส่วนรวม ก็ให้ท่านระวังความคิดเห็นจะไม่ตรงกันหรือ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษภายในช่วงของเดือนมิถุนา ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดีในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมออยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่านชาวราศีเมษก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้ท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่าน สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมษนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวัง นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูอันดับที่หนึ่งนั่นก็คือราศีมีน ราศีมีนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น จะดีในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าในเรื่องของการงานชาวราศีมีนนั้น จะมีงานที่ดีจะมีงานที่โดดเด่นมีชื่อเสียงทำแล้วท่านก็จะมีความสุขมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าชาวราศีมีนก็มีจับจ่ายใช้สอย อยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ก็ย่อมจะได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือของแพงๆท่านก็ย่อมทำได้ซื้อได้ ชาวราศีมีนนั้นจะมีโอกาสทองได้จับเงินหมื่นเงินแสนอีกด้วยในช่วงของปลายเดือนนี้ปลายเดือนมิถุนาจะส่งผลให้ชาวราศีมีนหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นจะไม่ด้อย น้อยกว่าราศีใดๆเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเราแล้ว ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามท่านเข้ามาใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี